สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Minecraft part ที่เท่าไหร่ละ 13 เปล่า หรือ 14 ไม่แน่ใจนะครับ ก็มาเล่นกันเลยนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราเตรียมตัวจะลงถ้ำกันแล้วใช่ไหมมา เฮ้ย เดี๋ยว มันโตถึงขั้นไหนแล้ว ขอดูหน่อย ดูผลผลิตหน่อย โตมานิดนึง <laughs> รู้สึกจะมี 4-5 ขั้นนะ โตมาขั้นหนึ่งเดียว ไม่เป็นไรครับ โตมานิดนึงก็ยังดีกว่าไม่โต โอ้โห เปิดถ้ำทีไรเสียงเฮี้ยนี่มาตลอดทุกที เราจะทำทางลงดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นอะไรที่เสียหาย โอเค ผมรู้แล้วผมลืมทำอะไร ทำทรอชนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาไม้มา เห็นไหม ถ้าเราไม่เอาไม้มาเราก็จะเผลอนะครับ เผลอเลย แล้วเราก็ต้องขึ้นไปทำไป แต่พอเราเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เย่ <coughs> โอเค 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 นะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งปิดน้ำอันนี้นะครับ ให้แค่ปิด อย่าบล็อกไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสำคัญในภายภาคหน้าก็ได้นะครับ เผื่อแบบว่า เอาไว้ใช้ในการ ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ฐานขุดไว้ในช่วงแรกๆนะครับ ขุดไว้ก่อน แนะนำพยายามสร้างระเบียบวินัยในการเล่น Minecraft นะครับ คือการขุดให้หมดนะ พยายาม เพราะว่า เพื่อเป็นระเบียบนะครับ ถ้าเกิดเราทำตั้งแต่แรกๆเนี่ย มันก็จะสำคัญใช่ไหม มันจะเป็นตลอดไป แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย หลังๆเราก็จะไม่ขุดนะครับ ขนาดเรามีน้อยเราก็ไม่ขุดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีใช่ไหม นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ทำไว้นะครับ โอเค ปิด อ่าฮะ ตรงนี้ก็ มีอันนี้อยู่ก็ ปักไว้ แล้วก็ขุดนะครับ อันนี้หลังๆก็ ไม่พอมีเพชรกันแล้วก็ไม่ขุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำไว้ให้ขุดไว้ด้วย บอกแล้วขุดทุกอย่างครับ ลาพิษไม่ใช้ก็ขุดไว้หน่อย นะ พยายามสร้างระเบียบวินัยกับตัวเองนะครับสบ้างนะครับ โอเค แต่ถ้ามันขุดยากๆจริงๆไม่ขุดก็ไม่ว่า แต่ถ้าสามารถขุดได้ก็ควรจะขุดกันไว้นะครับ โอเค โอเค ผมจะพยายามไม่หลงถ้ำนะครับ จากคลิป <laughs> ผมฉายา ลงถ้ำ10ครั้ง หลงทั้ง10ครั้งนะจ๊ะ น่ากลัวมาก คือมันหลงง่ายครับ ผมเป็นคนจำทางไม่ค่อยเก่งนะครับ แอะ เจอ monster อะไรไหมเนี่ย ที่รู้ๆมี Enderman แต่ Enderman มันอยู่ข้างบนแบบตรงข้ามเราอะ จะมีเพชรไหมเนี่ย อยากได้เพชรจังเลย โอ้ ข้างข่าวแม่งไฟเปล่า มีซอมบี้ตรงนั้น1ตัวนะครับ โอเค มาเลย ซอมบี้น้อย โอเคครับ โอเคครับ ทำเขื่อนกั้นน้ำไว้นะครับ โอเค เขื่อนกั้นน้ำของเราครับ ไอ้เหี้ย ก็เราก็จะพยายามต้องขุดนะครับ อย่าไม่ขุดนะ โอเค Monster ไม่ค่อยมีก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบไฟนะครับ อ้าว โอเค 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 ขุดไปเรื่อยๆครับ อย่ามาแป๊บนึงครับ เทียบต่อกันเลยครับ มา ฐานไปนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ โอเค ก็คือที่ผมถ่ายไปช่วงเมื่อกี้คือเวลาตอน8โมงนะครับ แล้วผมก็ออกจากบ้านไป กลับมาถ่ายอีกทีตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นช่วงเวลาต่อมานะครับ แต่ที่จริงแล้ว มันคือช่วงเวลา3ทุ่มนั่นเอง <laughs> กลับมาจากไปซื้อช้อปปิ้งนะครับ ไปช้อปปิ้งซื้อ ขุดได้ไหมเนี่ย อ้าวเหี้ยไม่ได้กลับ ช้อปปิ้งซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องหนึ่งนะครับ โอ้โห ว้าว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  เฮ้ เฮ้ โป๊ะ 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 นะครับ พยายามกวาดแร่ให้ครบอย่างที่เคยพูดเอาไว้เมื่อเช้านะ หรือก็คือเมื่อกี้แหละสำหรับบางคน ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะยกเว้นผม โอเค แร่ก็จะเหลือแต่ข้างบนแล้วรู้สึกสำรวจมา เอ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ชะชะ เฮ้ย แบบ คือแบบ โอ้ ว้าว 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 ไอ้ยะ มาไฟเปล่า มา เอาไปละไปละ ไป ละ ไปละ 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 โอ้ งั้นมีสเกลหมวกทองอีก โอ้โห เทพ เทพเกิน เฮ้ย สเกลมันเห็นเราแล้ว หรือเปล่า เห็นเปล่าวะ โอเค เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น ว้าว ลงมาต่ำเลย ข้างบนมันอันตรายอย่าเพิ่งไปสู้กับมัน โอเคลองขึ้นไปใหม่อีกรอบ โอเค ทำไม่ได้ใช่ไหม ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แกยืนอยู่บล็อกไหนเนี่ย โอ้โหบล็อกนี้เลยใช่ไหม เจ็บไป อย่าให้เสียตายซะ โอ้โหโชคดี อย่างนี้เราต้องลงไปเผด็จศึก โอ้ยโอ้โหยิงกลางอากาศได้ก็ไม่บอก ดูเดือดดูเดือดดูเดือด ดูเดือด ยิงกลางอากาศได้ก็ไม่บอกไอ้สัตว์โอ้โหมาเป็นจาพนมเลย โอ้ กูโลดมาได้ไงเนี่ย โอเค โอ้ย เทพเทพ โอเคนะครับ ก็ part นี้ก็จะจบหรือเปล่ายังเนาะยังโอ้ กระตุกกระตุก part น่าจะรอดได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ตื่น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  ตื่นตื่นอ้าว อ่าฮะ มันบ้าน โอเค โอ้ยเดี๋ยว โอ้อยู่นู่น ไปไหนแล้ววะ มาแล้ว สเกลตรงเมื่อกี้มันไปไหน สเกล โอ้อยู่นี่นี่ ลงไปเลย ตายไหม ตาย ไม่ตายก็อมตะเกิน ไป โอ้กระตุกกระตุก เนี่ย โอเค โอเคอึ๊บปุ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 ๊บ ปื้อ ไอ้ยะ ทางกลับอยู่ไหนเอ่ยโอ้โอ้ยกระตุกกระตุก ทางกลับมันอยู่ตรงไหนจำไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นตอนเช้าโอ้เล่นตอนเช้าเสร็จแล้วมาเล่นต่อตอนเย็น ถ้าเป็นเวลาที่สมดุลอะไรเช่นนี้เนี่ย โอ้โห ว้าวว้าวว้าวโอ้ยเอ้ย โอ้โหมาไหนเนี่ย มัน Amazing มากที่มันมาเห็นเราได้ โอ้ เอ๊ะเรามาทางไหนนะ ทางนั้นเปล่า น่าจะใช่ทางนี้ใช่ไหม จริงด้วย นี่ไงเลยไปสักไกลค่ะ โอเค โอ้โหเสียงหลอน มาบ่อยเหลือเกินนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ แม่ เสียงน้ำ อ๋อ โตหรือยังพอหนุ่ม แหมยังขั้นที่3อยู่ เลือกจะมี5ขั้น นี่ขั้นที่3ถูกแล้ว โอเค ก็ part นี้ขอสั้นๆแล้วกันเนาะเพราะว่า ดึกอยากไปนอนแล้วนะครับก็ เดี๋ยว ทำก็ยังไม่ได้ค่อยได้สำรวจมากก็ต้องขออภัยนะครับแค่ไปปักทอดไว้นะครับ part หน้าจะมาลุยต่อนะ ก็โอเคนะครับก็วันนี้ ขอบคุณที่รับชมมากมากเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้